แบตมันก็จะหมดเนาะ มาเด้อจ้า กินข้าว ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้กับต้มแซ่บ กับทอดปลาแซ่บๆ จ้ะ กินอย่างหนึ่งก็คิดถึงอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บเลย เข้ากัน น้ำจิ้มปลาไหม เข้ากัน เข้ากัน ไปเซิร์นมา ไปละ มีกล้วย กล้วยหอม ซื้อมาสามหวี จะมาทำเค้กกล้วยหอมกิน เค้กกล้วยหอมธัญพืช ถ้าเราเข้างานกะเช้า มันเร่งรีบเนาะ ก็กินเค้กชิ้นหนึ่งก็อิ่มแล้ว เก็บได้เป็นอาทิตย์ แล้วเวลากินข้าวอิ่มแล้ว จะกินขนมสินะ เราก็กินเค้กกล้วยหอมธัญพืช มันดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ มันบ่มีน้ำตาล ก็มันก็เค้กแล้วก็ถั่ว อร่อยมากๆ